สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ Live in SUT กับ Beauty กัญญาพักวงสง่าค่ะ เดี๋ยววันนี้ Beauty จะพาไปส่องนะคะ ว่าน้องๆมทสในช่วงสอบแบบนี้นะคะ ทุกๆคนนะคะจะไปอ่านหนังสือกันที่ไหนตามมาเลยค่ะ ค่ะแล้วก็มาอยู่ที่ศูนย์วารสารและสื่อการศึกษานะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่น้องๆชาวมทสของเรานะคะ นิยมมาเตรียมตัวอ่านหนังสือในช่วงสอบกันนะคะ เดี๋ยวพี่บิวตี้จะพาทุกคนนะคะ ไปดูบรรยากาศนะคะ ว่าที่ศูนย์วารสารและสื่อการศึกษานะคะ จัดมุมไว้ให้น้องๆได้อ่านหนังสือตรงไหนกันบ้างตามกันมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ต่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่กิฟต์ค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะบิวอยากจะทราบข้อมูลค่ะสำหรับน้องๆที่จะมาอ่านหนังสือช่วงสอบนี้นะคะ ว่าทางศูนย์วารสารของเราค่ะ ได้เตรียมพื้นที่สำหรับน้องๆไว้ยังไงบ้างคะ
ทางศูนย์บรรณสารนะคะก็มีพื้นที่เตรียมรองรับน้องๆ ก็คือโซนหลักๆเลยก็จะมีห้อง Online Access Room นะคะ ห้องนี้จะรองรับได้ 26 ที่นั่ง แล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์ให้เราได้ใช้ด้วย 5 เครื่อง พร้อมกับอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องปริ้นให้เราได้ใช้งานได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ห้องที่ 2 นะคะ เป็นห้อง 24 hour learning space at SUT Library อาคาร 1 นี้นะคะ ค่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือห้อง 24 hour learning space at SUT Library อาคารใหม่ อาคาร 2 ก็คือตึกใหม่ ตรงด้านบริเวณร้านกาแฟเก่า เปิด 24 ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ อีกที่หนึ่งก็คือโถงอาคารบรรณสารชั้น 1 ค่ะ ที่สุดท้ายค่ะ ก็เป็นบริเวณรอบๆอาคารค่ะ
เรื่องอาหารการกินอันนี้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เราขาดไม่ได้เราก็จะมีรองรับนะคะ
ใช่ใช่ เราขาดไม่ได้ใช่ค่ะขาดไม่ได้
จะมีตู้กดอัตโนมัติ แล้วก็จะมีน้ำบริการฟรีด้วยนะคะ
บริการฟรีจากที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่เพียงแต่น้องนำแก้วมาเองด้วยนะคะเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าเรามีพี่ๆรปภดูแล 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อฟิงค์ค่ะ
ชื่อปอนครับ
ชื่อเติร์ดครับ
มาจากสาขาอะไรกันบ้างคะ
เทคโนโลยีการจัดการค่ะ
ปีไหนเอ่ย
ปีสี่ค่ะ
เทคโนโลยีการจัดการปีสี่ครับ
เทคโนโลยีการจัดการปีสี่ครับ
น้องๆเนี่ยชอบอ่านหนังสือที่ไหนของมทสกันบ้าง
อ่านที่บรรณสารค่ะ
ที่มทสก็คือที่นี่แหละ
ที่นี่
ทำไมน้องพิงค์ถึงชอบอ่านที่นี่
อ๋อมันเสียงดังได้ค่ะ ไม่ต้องเงียบเหมือนในร้านกาแฟ
ครับผมชอบที่บรรณสารเก่าครับเพราะว่ามันนำอาหารมากินได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเงียบอะฮะ
ก็ชอบที่นี่เหมือนกับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่ามันเหมาะกับทำงานได้หลายอย่างครับ ทั้งทำงานกลุ่มทั้งอ่านหนังสือ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ อย่างเช่นเซเว่นที่เป็นตู้มาร์ทอะครับ แล้วก็มีห้องน้ำที่สะอาดด้วยอะครับ
สำหรับการสอบครั้งนี้น้องๆให้กำลังใจตัวเองคนละประโยคก็ได้
สู้ๆค่ะ เต็มที่ที่สุดนั่นแหละ
เอาใจช่วยครับสู้ๆ
สู้ไปด้วยกันครับ
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องๆอีกกลุ่มหนึ่งกันนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อกิ๊กค่ะ
ชื่อเมธครับ
ชื่อโบค่ะ น้องๆมาจากสาขาอะไร
การจัดการ
เทคโนโลยีการจัดการชั้นปีที่ 4 <laughs> พี่จะถามนะคะว่าน้องๆชอบอ่านหนังสือในบริเวณใดของมทสของเราค่ะ
ชอบบรรณสารที่สุดละค่ะ
บรรณสารเก่าใหม่
เก่าค่ะ เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็เอาอาหารอะไรมากินก็ได้
ที่บรรณสารเก่าเหมือนกันครับ เพราะว่าแบบเสียงดังได้แล้วก็ถ้าเป็นไปตรงคาเฟ่อย่างเงี้ยมันเกรงใจคนอื่นเขาด้วยอะครับ
ชอบบรรณสารเก่าเหมือนกันค่ะ เพราะว่าที่บรรณสารเก่าอะค่ะ มันสะดวกต่อการทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างของนักศึกษา แบบสามารถอ่านหนังสือได้ทำงานได้ สามารถนำของมาทานได้เวลาที่แบบมันเร่ง ๆอะค่ะ แล้วก็สามารถทำที่นี่ได้สะดวกกว่า
แล้วก็มีพี่ๆรปภคอยดูแลรักษาน้องๆตลอด 24 ชั่วโมงใช่ไหมคะ ให้กำลังใจตัวเองหน่อยสำหรับการสอบครั้งนี้
สู้ๆค่ะ final นี้ต้องรอด
ต้องไม่ F ครับ
ค่ะ สู้ๆค่ะ เต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะมาสัมภาษณ์หนุ่มน้อยหน้ามนต์คนกาฬสินธุ์ของเรานะคะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ซีเกมครับ
ซีเกมเรียนสาขาอะไรครับ
วิศวะ Precision
ปีไหนชั้นปีที่
ชั้นปีที่1
ชั้นปีที่ 1 ช่วงสอบอย่างเงี้ยซีเกมชอบไปอ่านหนังสือที่ไหนบ้างในมทส
ปกติผมชอบที่กาสลองครับ
ทำไมถึงชอบอ่านที่กาสลอง
เพราะว่ามันอยู่ใกล้หอด้วยครับ
อ๋อมันอยู่ใกล้หอซีเกมอยู่หอไหนเนี่ย
อยู่หอ7
แล้วทำไมวันนี้ถึงมาที่นี่
กาสลองคนมันเต็ม
อ๋อมันเต็มไปจองไม่ทันนั่นเองสำหรับการสอบครั้งนี้พี่อยากให้ซีเกมให้กำลังใจเพื่อนๆแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองหน่อยค่ะ
เป็นกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนๆที่สอบด้วยครับต้องผ่านไปด้วยดี
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อฟางค่ะ
ชื่อฟิล์มค่ะ
แปรค่ะ
สามสาวเรียนสาขาอะไรกันบ้างคะ
หนูวิศวะปี1ค่ะ
วิศวะปี1เหมือนกันค่ะ
วิศวะปี1เหมือนกันค่ะ
มีสาขาที่คิดไว้ในใจไหมว่าอยากเรียนสาขาอะไร
หนูอยากเรียนปิโตรเลียมค่ะ
เครื่องกลค่ะ
ดูเกรดก่อน
โอเค วันนี้นะคะพี่อยากทราบนะคะว่าก่อนที่เราจะสอบเนี่ยไปอ่านหนังสือที่ไหนกันบ้าง
ส่วนมากหนูชอบอ่านที่ห้องอะค่ะ เพราะว่ามันหนูรู้สึกว่าแบบมันเป็นส่วนตัวแล้วก็หนูเข้าใจมากกว่า
ที่ห้องเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเงียบค่ะ แล้วก็อยู่ในมุมของตัวเองสงบดีค่ะ
ที่ห้องเหมือนกันค่ะ เพราะว่ารู้สึกแบบไม่มีคนผ่านไปผ่านมา
ชอบที่ห้องแต่วันนี้เรามาเจอกันที่บัตรเขาว่ายังไง
มันร้อนค่ะที่ห้องมันร้อน
หลังจากการสอบครั้งนี้นะคะพี่อยากให้น้องๆให้กำลังใจตัวเองกันหน่อย
แค่จบก็พอแล้วค่ะ
คนอื่นทำได้เราก็ทำได้ค่ะ
ไม่ F ก็พอค่ะ
ไม่ F ก็พอค่ะ ขอให้ได้ A ทุกคนนะคะสมหวังทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะนั่นก็คือเรียนรวมหนึ่งนั่นเองนะคะ เป็นสถานที่ในตำนานค่ะที่เด็กๆ ชาวมทสของเรานะคะ นิยมที่จะมาอ่านหนังสือเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบที่นี่มากๆค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ นอกจากจะมีบริเวณที่กว้างขวางแล้วนะคะ เรายังมีพี่ๆรปภดูแลตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์น้องๆนะคะ ว่าน้องๆมีที่โปรดที่ชอบอ่านหนังสือในมทสของเรามีตรงไหนกันบ้างเริ่มกันเลยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเฟียนครับ
เฟียนอยู่สาขาอะไรครับผม
นิเทศศาสตร์ดิจิตอลชั้นปีที่ 3 ครับ
เฟียนครับเฟียนมีสถานที่ที่ชอบไปอ่านหนังสือไหม
มีครับ Happy Learning ครับ เรียนรวม2ค่ะ
ทำไมเฟียนถึงชอบไปที่นั่นครับ
มันเป็นห้องที่แบบว่าเป็นห้องใหญ่อะครับ แล้วมันแบบว่ามีแอร์ให้เปิดนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบอากาศเย็นๆ
มันเย็นและมันโล่ง
ใช่ครับ
หลังจากสอบครั้งนี้เฟียนมีคำให้กำลังใจหรือคติประจำตัวอะไรสำหรับการเรียนการสอบในครั้งนี้ไหมครับ
มีครับ คติก็คือเรียนไหนเฟี้ยวหมด เรียนจบเฟี้ยวกว่านะครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวให้พี่รู้จักหน่อยชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าค่ะ
ชื่อนัทครับ
ฟ้าเรียนอยู่สาขาอะไรคะ
อยู่วิศวะปิโตรเลียมปี3
ปิโตรเลียมปี3เหมือนกันครับ
ฟ้ากับนัทพี่จะมีคำถามว่าน้องชอบที่ไหนในมทสที่เราจะไปอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบกัน
จริงๆก็อ่านที่เนี่ยค่ะอ่านกับเพื่อน เพราะว่ามีอะไรก็จะได้ถามเพื่อนได้
เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
ครับ อ่านคนเดียวมันง่วงครับ ก็เลยต้องมาอ่านกับเพื่อนๆ
สำหรับการสอบในครั้งนี้น่ะเรามีคำที่จะให้กำลังใจตัวเองอะไรบ้าง
ไม่ F ค่ะ
ไม่ F ต้องไม่ F นะคะ
ช่วงนี้ก็สอบเดือดมากเลยครับ ก็ต้องให้เพื่อนสู้ๆกันไปก่อนครับ
ค่ะและนี่ก็คืออาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาค่ะที่ทางส่วนกิจการนักศึกษานะคะ ได้เตรียมพื้นที่ไว้ให้น้องๆนะคะ ได้เตรียมตัวอ่านหนังสือในช่วงสอบค่ะ ซึ่งเวลาเปิดให้บริการน้องๆนั่นก็คือตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นไปจนถึงตี 2ของทุกวันค่ะ โดยจะมีพี่ๆรปภนะคะ คอยอำนวยความสะดวกให้กับน้องๆค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อเกมครับ
น้องเกม
ชื่อแอมค่ะ
เกมกับแอมเรียนสาขาอะไรคะ
สาธารณสุขปี 4ครับ
สาธารณสุขปี 4ค่ะ
พี่วิวมีคำถามจะถามค่ะ ในช่วงเทศกาลสอบอย่างเงี้ยน้องๆ มีสถานที่ที่ไหนที่ตัวเองอ่ะก่อนที่จะสอบอ่ะจะไปอ่านหนังสือสอบตลอดเลยอย่างเงี้ยเกมชอบอ่านที่ไหนบ้างครับ
มีที่ห้องกับที่ 80 ครับ
ที่ห้องเพราะว่า
มันเงียบครับอยู่คนเดียว
มันมีสมาธิถูกไหมแต่ว่ามา80
ใช่ครับ
ภาษาเพราะว่า
ตอนนี้ร้อนครับแอร์เย็น
หนูก็ชอบมาที่ 80 ค่ะ
เพราะว่า
แอร์เย็นค่ะ
ในช่วงสอบเนี่ยเรามีคำที่จะให้กำลังใจตัวเองอะไรกันบ้าง
เก็บ A ครับ
เก็บ A
ทำให้เต็มที่ค่ะ จะจบแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อเบนค่ะ
ชื่อปันครับ
น้องเบนเรียนอยู่สาขาอะไรครับ
วิศวะปี 1ค่ะ
อันละครับ
เหมือนกันครับ วิศวะปี 1เหมือนกัน
เป็นเพื่อนกัน มีในใจไหมว่าอยากเรียนสาขาอะไร เป็นความลับ ใช่ไหม <laughs> ใช่แล้วปันละครับ
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีแล้วก็ไม่มีในใจ
แต่ก็มีในใจครับ
มีในใจเขาเก็บไว้ก่อน
ใช่ครับเก็บไว้ก่อน
โอเค แล้วในช่วงสอบแบบพี่วิตตี้อยากทราบว่าเรามีสถานที่ที่เราจะชอบไปอ่านหนังสือก่อนที่เราจะไปสอบสถานที่ที่ไหนบ้างที่ตัวเองชอบไป
อาคาร 80ค่ะ
ก็ที่นี่แหละ
ใช่
เพราะว่า
แอร์มันเย็น
แอร์มันเย็นโอเคปันละครับ
มันก็จะมีที่หอพักกับที่อาคาร 80 ครับ
ทำไมถึงชอบอ่านที่หอพัก
เพราะว่ามันเงียบดีครับ มันเหมาะกับการอ่านคนเดียวมากกว่า
แล้วที่มาอาคาร 80 เพราะว่า
ที่มาอาคาร 80 เพราะว่าเหมือนมานำความรู้ที่เราอ่านมาติวกับเพื่อนๆ มันก็จะเหมือนเป็นการทบทวนเราไป ด้วยแล้วเพื่อนก็จะได้ด้วยเหมือนกันครับ
แล้วเราจะมีคำให้กำลังใจตัวเองในช่วงก่อนสอบอะไรบ้าง
สู้ๆค่ะ
สู้ๆสั้นๆแต่ได้ใจความ
ทำให้เต็มที่เหมือนกันครับอย่าพลาดจุดเล็กๆน้อยๆครับ
เก็บให้ได้ทุกเม็ดนั่นเอง
ใช่ครับ
โอเคค่ะขอให้สมหวังนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาอยู่ที่โรงอาหารกาสะลองคำหรือที่เราเรียกกันว่าโรงอาหารสารลอยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะบิวตี้นะคะจะมาสัมภาษณ์นะคะว่าทำไมน้องๆชาวมทสของเรานะคะถึงเลือกที่จะมาอ่านหนังสือที่บริเวณนี้กันค่ะตามบิวมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อฟองครับ
ฟองเรียนสาขาอะไรครับผม
เรียนวิศวกรรมโยธาชั้นปีที่4ครับ
ตอนนี้เป็นช่วงสอบใช่ไหมตัวเองจะมีสถานที่ที่ตัวเองนิยมมาอ่านหนังสือมาติวอะที่ไหนบ้าง
ที่ใต้ศาลาลอยครับเพราะว่าสะดวกอยู่ใกล้หอในแล้วก็มีเซเว่นอยู่ใกล้ๆด้วยครับ
แล้วสำหรับการสอบในครั้งนี้น้องมีคติประจำใจที่ให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้าง
สู้ๆนะครับ
สู้ๆนะครับ
เดี๋ยวก็ผ่านไปครับ
ปี 4แล้วใช่ไหม
ครับผม
จะจบแล้วสู้ๆนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะสองสาวชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อนี้ค่ะ
อีกคนชื่อ
ชื่อลูกตาลค่ะ
ลูกตาลนี่กับลูกตาลเรียนสาขาอะไรคะ
สาขาชีวะค่ะ
ชั้นปีที่
ปี 1ค่ะ
ฟิสิกส์ปี 1ค่ะ
ฟิสิกส์ปี 1โอ้โหอยู่ใกล้คนเก่งอีกแล้วน้องนี่กับน้องลูกตาลในช่วงสอบอย่างเงี้ยตัวเองอ่ะมีสถานที่โปรดที่ตัวเองชอบไปอ่านหนังสือสอบที่ไหนกันบ้างคะ
อ๋อส่วนมากก็จะไปอ่านที่บรรณสารนะคะเพราะว่ามันเงียบค่ะแล้วก็บรรยากาศมันก็ได้ค่ะ
ชอบอ่านที่ไหน
ที่บรรณสารเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่ามันมีห้องให้เช่าอะค่ะ
ที่เป็น
อ่านหนังสือ
ห้องเดียวห้องอันนี้แล้วก็แอร์เย็นด้วยใช่ไหม
ค่ะ
พี่อยากให้กำลังใจตัวเองให้ประโยชน์ให้กำลังใจตัวเองหรือให้เพื่อนๆ
ก็สู้ๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ
ขอให้เก็บเอกันในทุกรายวิชานะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณอาคารเรียนรวม2นะคะ ซึ่งก็จะเป็น เขาเรียกกันว่าโซน Happy Learning นะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องๆกันค่ะว่าน้องๆมีสถานที่ที่น้องๆชอบอ่านหนังสือที่ไหนกันบ้างในมทสค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อเปียวค่ะ
ปาล์มค่ะ
เหมียวค่ะ
น้องเหมียวทั้ง3คนเรียนอยู่สาขาอะไรกันคะ
ธรณี
ธรณีสาวธรณีนั่นเอง ทีนี้พี่บิวตี้มีคำถามจะถามว่ามีสถานที่ในใจที่ชอบไปอ่านหนังสือกันอะมีที่ไหนกันบ้าง
ที่นี่ค่ะ Happy Learning
ทำไมถึงชอบที่นี่
เพราะว่าคนน้อย
คนน้อย แล้วตัวเอง
ก็ที่นี่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าบรรยากาศมันดีอะค่ะชอบนั่งอ่านหนังสือข้างนอกเงียบๆ
แต่เราจะเสียงดังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตัวเอง
ที่นี่เหมือนกันค่ะ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันแบบเปิดเพลงได้ไงค่ะคุยกันเสียงดังได้ข้างนอกด้วยใช่ค่ะ
เอามัน relax แล้วจากที่เนี่ยช่วงนี้ช่วงสอบมันก็จะมีแบบตึงเครียดเราจะมีคำที่ให้กำลังใจเราหรือว่าเพื่อนๆอย่างไรกันบ้าง
พักผ่อนเยอะๆค่ะ
อีกคนล่ะ
ตั้งใจอ่านหนังสือนะคะ
ตั้งใจอ่านหนังสือนะคะตัวเองมาเลยคนสุดท้าย
สู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะเพราะว่าพวกเราก็จะสู้ๆเหมือนกันโอเคค่ะขอบคุณทั้งสามสาวนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรกันบ้างคะสาว
ชื่อผู้กันค่ะลิซ่าค่ะ
ๆลิซ่าโอ้โหคู่กันกับลิซ่านะคะบิวตี้ค่ะเรียนอยู่สาขาอะไรกันคะ
เรียน Digitech ชั้นปีที่1ค่ะ
เหมือนกันค่ะ Digitech
ช่วงเวลาสอบเนี้ยจะชอบไปอ่านหนังสือบริเวณไหนในมทสกันบ้างคะ
80 พรรษาค่ะ
เพราะว่า
คนเยอะดี
นี่ค่ะ
ตามร้านกาแฟค่ะ
ตามร้านกาแฟทำไมถึงชอบไป
มีของกินค่ะ
ที่อยากให้ตัวเองให้กำลังใจตัวเองในช่วงสอบมีคำให้กำลังใจตัวเองในช่วงสอบไหม
สู้
ดูไม่ไหวแล้วสู้ๆค่ะตัวเอง
เหมือนสู้ๆค่ะอย่าท้อค่ะ
อย่าท้อสู้อย่าท้อนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ